เข้าไหม
50
50
เข้า 50
งวดที่แล้วก็ 50 นะแม่เนาะ
50 ไม่ถูกกับเจ้าหัว โอเคเนาะ
งวดที่แล้วนี่แม่น้อยถูก 50 นะครับ
สวัสดี FC ทุกคนเด้อ
งวดนี้มาตามวันที่ 16 สิงหาคมเนาะ แม่น้อยเพิ่นก็เว้าบ่เก่งปานใด บ่ชวนเพิ่นเว้า เพิ่นก็บ่เว้านำเด้
คุยนำเพิ่นแหน่ เพิ่นก็อยากมีหมู่เด้
แม่จำผมได้บ่
จำได้อยู่
โอ้ แสดงว่าแม่ความจำดี
ช่วงนั้นมาก็มีเจ้ามาก็ยังเข้าอยู่เด้
ครับ
เข้าอยู่ แต่ว่าหักตกกลับ
ครับ เข้าตัวกลับ
เออ
ครบรอบหลายปีแล้วเนาะ ไม่ถึงปี ไม่ถึงปี
ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วแล้วแม่เนาะ
04 หรือ 40 ก็คือหั่น
ครับ
มันออกกลับ
ที่มาออก
เออ บ่เห็นมาจักเทื่อ บ่เห็น
มาจังได๋ ไกลเนาะแม่ แต่สุรินทร์
ตามพุ่นละติ
ครับ งวดนี้เป็นจังได๋ล่ะเนาะ
บ่ใกล้ระเบิดตัวทางสุรินทร์น่ะ บ่ใกล้ระเบิดตัว
นอนฟังนอนฟังแต่เสียงอยู่
ใกล้อยู่ครับ
บ่ใกล้แล้วแม่ แค่ข้ามหัวซื่อ
ข้ามหัว
บ่
ครับ
เออ
มันยังไกลนะ
แม่เบิ่งแท้ๆ เด้
บ่ รุ่นบ่แม่
เว้ย
รุ่นหยัง รุ่นผม
เบิดมื้อเบิดเว็นบ่เบิ่ง
รุ่นแล้ว
เออ
เบิ่งแต่อันเดียวล่ะ
เบิ่งอันเดียวอันนี้แหละ
มันสิเพิ่มได้เนาะ
บ่ได้เลี้ยงบ่ได้นี่
บ่
บ่ได้เลี้ยงควาย แต่ก่อนยังว่าเลี้ยงควาย
บ่มีเวลา จะปล่อยไว้ในนี่ล่ะ
ครับ สำหรับของคุณแม่น้อยเป็นสูตรคำนวณ เป็นความฝันครับ
เป็นคำนวณ บ่ได้ฝัน
สูตรคำนวณ
คำนวณ
แต่แม่จับเอา
ครับ คำนวณสองตัวและสามตัวครับแม่
สามตัวก็มี
สามตัวก็มี ครับ คำนวณออกมาเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละงวดนี่ครับ หลายชุดหลายหางบ่ครับแม่
แปด แปดชุด
แปดชุด
จ้ะ
แปดชุด
บนบ่ครับ เป็นบนหรือเป็นล่าง
บนล่างนั่นล่ะ
บนล่างเนาะ
จ้ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะ
ครับ บ่ได้แยกบ่ครับแม่
บ่ได้แยก
เอาลงตัวนั้นเนาะ
จ้ะ
แปดชุดแปดหาง สามตัวบ่ครับแม่
สามตัวก็มีอยู่
อ๋อ สามตัวก็มีอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับ
ให้จักหางแม่สาม
จับออกในสูตรเพิ่นล่ะ ครับ ให้สอง
อ๋อ
สองหาง
จ้ะ
สามตัวมีสองหาง สองตัวมีแปด
บ่ให้หลาย
อ่ะแม่
ลงพิมพ์
บอก FC สักก่อนแน่ มีตัวใดแน่
ครับลงพิมพ์ครับ บอกความเขียนพร้อมนะครับ
ลงพิมพ์ เตรียมพิมพ์
ก็เด้อ
พิมพ์ตามเด้อ FC ครับ
63 61 38 49 85 27 18 74 เด่น 6 กับ 3
อ้าว
สามตัว
โอ้ย
963
พิมพ์ทัน
741
บ่ทันหรอกครับ
เดี๋ยว
พิมพ์บ่ทันหรอแม่ เอาซ่าๆ
<laughs>
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เขียนบ่ทัน
เอาอย่างนี้
เพราะว่าไอ้แม่
อ้าว เลข
แม่เขียนมาตัวน้อยเนาะ
มีตัวใดนะครับ
เออ
เลข
ตัววิ่ง
เว้าเอาไม่บ่ เว้าไม่บ่
ครับ
ครับ ตัววิ่งตัวรูด
เว้าซ่าๆ บ่โอ้
ครับ เด่น
63
ให้เพิ่นเขียน
เด่นกับวิ่งตัวไหนนะแม่
63
61
6
เพิ่นเขียน
เดี๋ยวก่อน ลงพิมพ์กำลังเสียบปลั๊กอยู่
ทั้งหมดกี่ตัวครับ จะได้เรียงถูก
61
เพิ่นเว้าปั้นเพิ่นลบระเบิดเด้อ
บุญธรรมเขียนแล้วเหรอ
ซ่าซ่าแม่บอกซ่าซ่า
ว่า
นะแม่
เพื่อ FC เพิ่นอะไรจดไปนำนะ
ได้63 61แล้ว ตัวไหนครับบัด
38
38
38
49
49
49
อ่ะเขาจดไปเด้อคุณแม่หน่อยเพิ่นก็ให้แปด
แม่น้อยกาฬสินธุ์
85
แปด
85
85
85
27
27
27
18
18
74
7
74
4 18 74
เด่น6กับ3
เด่น6กับ3
สามตัวแล้วแม่
สามตัว963
963
เม็ดเดียว
741
96
963กับ741
จ้าไปเท่านี้ล่ะ
แม่น้อยกาลสินธุ์เนาะ
จับเอาอยู่ในสูตรของเพิ่นล่ะซุมนี้สูตรสามตัว
ครับ
แสดงว่าตัววิ่งตัวแดงนี่6กับ3บ่แม่
เน้นตัวไหนครับมีเน้นตัวไหนครับสองตัวเน้นวงกลมให้ครับ
เห็นบ่
เน้นสีน้ำเงิน
ตัวใดแม่
ครับ เน้นเอา
เอาจักคู่ล่ะตัวเน้น
เอาเน้นๆเอาแข็งๆนะครับแม่ลงทุน
เอาแข็ง
แขนเท่าใดแห้งดีว่าซั่น
ครับแข็งๆตัวไหนดีแม่
เอา85
โอ้85
85
ครับมีตัวไหนนะครับ
ดังทั่วประเทศ
เอาคู่เดียวได้บ่
ได้ครับแม่
หก
85เด้อ
แข็งแม่
เพราะว่า 85มันหลายอยู่ในสูตร
6 63นี่ตัวเด่นได้แม่บ่มักบ่63
เอาก็มักอยู่
เอาตัวรองในอีกจักตัวหนึงได้แม่
ครับ
แต่ว่าแม่เขาอยู่ในนี่ล่ะ
แต่ว่าสามตัวมีสองชุดนะแม่เนาะ
แม่ยกสูตรนิดนึงที่เขาได้85มาตรงกันหลาย
อ๋อครับ
แม่นอยู่บ่
85หลายหม่องเด่น
อันนี้สูตรของแม่นี่บ่ได้เบิ่ง
คุณแม่อวยทั้งนี้นะครับ คุณแม่อวยมาทางนี้นะ
จะเบิ่งสูตรยาวนำบ่
อืม
นี่
โอ้
อัน
นี่
85เห็นบ่
โอ้อันนี้เรา
หลาย
เราคัดมาให้แล้ว
แม่น
สูตรเต็ม
จับซุ่มนี่
อันนี้สูตรเต็มเนาะอันนี้เต็มสูตร
อันนี้สูตรเต็ม
ค่ะ
คัดตัดดับออกตัดอะไรออกใช่ไหมคุณแม่
แม่ก็เลยตัดเอาแต่ซุ่มนี่
อ๋อเลยครับซุ้มไหนครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องรอจักหน่อยลงพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่ขั้นเบิ่งในหัน
เดี๋ยวดูก่อน นี่ละ
บ่เห็นชัดปานใดเพราะว่า
งวดวันที่
ตัวน้อยเนาะเดี๋ยว
FC
ของแท้แน่นอนครับ แม่น้อย
พิมพ์
คุณทำเขียนตัวเด่นไหม6กับ3นำ
โอ้ยลืมตัวเด่นเนาะ
มันมันเป็นเลขกลับกันนี่สูตรล่างมันกลับกัน
ครับ
อืมครับ
เพราะมันมากคือกัน แม่ก็เลยจับสูตรนี้
ลางเป็นลางบ่แม่
นี่ตัวนี้มันเป็นล่างนี่เห็นบ่นี่
ครับ
นี่มันกลับกันนี่61
ครับ
16
อืมมันกลับ
72 83 94 05 1
โอ้
ครับ
16กับ27 38 49
มันกลับอยู่ในหัน
เออมันกลับอยู่ในนี่
ครับ
นี่กัน
อันนี้สูตรยาวอะแม่
สูตรยาว
เต็มเต็มสูตรเต็ม
ได้สูตรหางหมา
จ้ะนี่
หืม
นี่สามตัวนี่158 185
อืมครับ
แต่ว่าแม่ว่าได้จับให้มันมีอยู่185
เอาวันนี้ให้คุณแม่เบิ่งเบิ่งบัดนี้
เขียนแล้ว
ครับ สำหรับเด็กเด่นสายวิ่งสายรูด 6 กับ 3 บ่แม่
จ้า
6 กับ
หกกับสาม อ่ะ สายวิ่งสายรูด เดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่น้อง
85
เขียนตัวใหญ่ให้เบิ่ง
เอียงมานี่ แต่ว่ามันเป็น 558 เอียงมาจังซี่
ครับ
นี่
ครับ
แสดงว่ามีหลายสูตรอะแม่
แม่น
มา
เจ้าว่าแม่ก็เลยจับตัวนี้ล่ะ
ครับ
มีหลายสูตร
ครับ
เออ
อ่ะ
แม่
โชว์
ถูกต้องบ่
ถืกบ่
ให้แม่สำรวจก่อนนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ 16 สิงหาคม 2568
ถืกอยู่ แต่ว่าคือบ่ทันวง
โอ้ วงตัวใดนะแม่
วงละตัว
วงโลดได้แม่
วงสีน้ำเงินครับ
แม่เฮ็ดให้ห้าคู่วง
อ๋อ
เห็นบ่
อ่ะ
65 แม่
เด่นๆ คือห้าคู่วงคุณแม่
3
63 38
38
85
85
วงละ
27 วงละไป
27
กับ 61
61
โอเค
เพราะว่ามีนำกันก็เลยเอา 61 ให้
สำหรับคนทุนน้อยนะครับ แม่น้อยเพิ่นเน้นๆ ให้นะครับ ห้าชุดนะครับ สำหรับแนวทางสองตัว
ห้าชุดนี่ บ่พลาดเนาะคุณแม่เนาะ ห้าชุดนี่ เด่นๆ เลย
เน้นที่สุด 85
จ้ะ
แม่นบ่แม่
แม่น
ครับ อ่ะ
เพราะว่ามันมาหลาย
อ่ะ แคปได้แคปเลยนะครับพี่น้อง FC นะครับ สามตัวมีสองหาง 963 แล้วก็ 741
จ้ะ
อ้าว แม่แยกมาให้นิดนึงครับมาให้นี่ครับ
เดี๋ยว
ได้บ่
แป๊บ
เดี๋ยว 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 ให้ทางนี้เบิ่งอีกจักหน่อยก่อน
ให้บ่ครับ ให้บ่ครับ
กล้องหลายนะพี่น้อง ใจเย็นๆ
กลมบ่ล่ะ
ให้น้องหำน้อยถ่ายก่อน
เออ เนี่ย
เป็นครั้งแรกที่แม่
ฮะ
ได้นั่งกลาง ได้ตั้งถ่ายขวานี่
ปกติผมได้อยู่แต่ด้านขอบๆ มื้อนี้ได้กลางนี่ ได้ก่อนหมู่ อ่ะ